สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ และจ๋าก็ขอสวัสดี FC ทุกคนเลยที่อยู่ที่ไทยที่ต่างประเทศนะคะFC บอกว่าอังกฤษด้วยโอเคนะคะ ขอสวัสดี FC นะคะ ที่อยู่อังกฤษทุกท่านเลยนะ วันนี้จ๋ามีแนวทางนะคะ มาฝากจะเป็นแบบ แนวทางโดยรวมมาเลยนะคะสำหรับวันนี้นะ ใครที่อยากได้แนวทางเอาไปเสี่ยงโชคก็ลองนะคะ ลองมาชมคลิปนี้ แล้วก็ถ้าชอบเจ้าไหน อยากได้เจ้าไหนหรือว่ามีเลขในใจละ ถ้ามาชนกันอย่างเงี้ยก็เอาไปเสี่ยงโชคกัน วันนี้นะคะจ๋าก็ ขอฝากบอก FC ทุกคนนะคะที่เข้ามาสั่ง มะขามนะคะ รอบแรกนะคะส่งวันที่ 30 นะคะ วันที่ 30 มีนานะคะ รอบ 2 ส่ง 31 มีนาแล้วก็จบเลยนะคะ ไม่มีอีกแล้วนะคะ ยังไงจ๋าก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนเนาะที่ เป็นทั้งลูกค้าเป็นทั้ง FC ทั้งที่รักจ๋าด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากเลย เดี๋ยววันนี้นะคะจ๋าให้ดูแบบเต็มที่ไปเลยนะคะสำหรับแนวทาง ถ้าใครอยากได้ชุดไหนอะไรเงี้ยคอมเมนต์ได้นะคะ ถ้ามีแนวทางมาหรือจะหาได้จ๋าจะรีบเอามาลงให้เลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวรอชุดจับกับชุดสรุปโค้งสุดท้ายด้วยละกันนะคะ อีกไม่กี่วันนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ มันมีเลขป้าม่วงของปลอมออกมานะคะเลขของปลอมของป้าม่วงอ่ะก็ให้ดูระวังนะคะ ดูระวังเนาะเพราะว่าตอนนี้ของปลอมออกมาเยอะนะคะสำหรับเลขป้าม่วงเนาะใครที่ ติดตามนะคะ ติดตามป้าม่วงก็เข้าไป ที่ กลุ่มนะคะม่วงนะคะ นกงามเนาะม่วงป้าม่วงของเรานะคะ แล้วก็ TikTok นะ ก็ต้องเข้าไปให้ถูกนะ คลิปที่แล้วจ๋าแจ้งไปแล้วนะคะ เข้าไปที่กลุ่มแล้วก็ที่ TikTok นะคะ อันนี้เข้าไปป้าม่วงไม่มีการเรียกเก็บนะคะ ไม่มีการเรียกเก็บก็คือว่าเสียดายเงินนะคะ ถ้าไปเจอชุดปลอมอะไรอย่างนี้เนาะ หลายท่านบอกว่าเป็น FC พี่มะยมด้วยนะคะมะยมอยู่ข้างหลังนะคะ ไม่รู้หาอะไรของเขาพี่ยม พี่ยม ไปกลางนามานะคะ ไปไล่นกเนาะเละหมดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูแนวทางกันก่อนนะคะ
ค่ะเรามาเริ่มแนวทางกันที่คนไทยบ้านนะคะ ซึ่งหลายท่านก็อยากได้แนวทางนี้นะคะ ชุดแท้นะงวดนี้จัดที่314กับ157ถ้าชุด2ตัวจะมี14 57 31 15แล้วก็73ซึ่งแนวทางทั้งหมดนี้นะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมคู่โต๊ดด้วย ถ้ามาของแอดซุยนะคะแอดซุยนะให้มาจะเป็นชุด2ตัว40 42 49 90 92แล้วก็20นะคะแต่ถ้าตัว เน้นนะคะคัดออกมาจะเป็น40 42แล้วก็49แล้วก็จะเป็นของแอดดุยกับแอดทะเลใจนะคะ วินนะคะเข้าวินเลยที่508 708 908 578นะคะแล้วก็589กับ978ชุด3ตัวเนี้ยนะคะให้มาทั้งหมด6ชุด ถ้าจะเป็นของนาอ้วนนะคะ ชุดของนาอ้วนอ่ะอันนี้จะเป็นสูตรเก่านะคะจะมี54 53แล้วก็65 64ชุด2ตัวนะคะถ้าชุด3ตัวชุดตัดเน้นๆนะคะกับชุด2ตัวจะเป็น654นะคะ2ตัวจะเป็น54กับ45ซึ่งก็คือคู่ตุ๊ดนะคะแล้วก็ตัดออกมาจากชุด3ตัวนั่นเอง แต่ถ้าเป็น ของแอดเหนือเมฆนีออนนะคะอันนี้ชุด2ตัวนะคะชุด2ตัวบนตรงๆมี1 7 2 7 3 7 3 1 4 1 6 1แล้วก็2 5 3 5 6 5แต่ถ้าเน้นนะคะดูปากกานะคะจะมี17กับ31แล้วก็37กับ61แต่ถ้าเป็นชุด3ตัวโต๊ดนะคะเหนือเมฆนีออนเนาะจะมี857 852 859แล้วก็572 579กับ729แต่เน้นนะคะดูขีดเส้นใต้จะมี572 579แล้วก็729ต่อมาจะเป็นของแมวแมวนะคะแต่ว่าจะเป็นชุดไทยด้วยแล้วก็ออมสินด้วยนะ15 53 30 31แล้วก็37นะคะ อันนี้นะคะจ๋าก็อยากให้เพื่อนๆน่ะดูเก็บไว้นะคะคือเขาฝันนะว่าไปเจอขอนไม้แล้วมีคนบอกนะคะว่าขอนไม้นั้นน่ะเป็นขอนไม้ต้นไม้ตะเคียนนะคะเลยลองถูเลขดูเห็นเลข965แล้วก็38นะคะสำหรับงวดนี้ ต่อมาจะเป็นเลขปลดหนี้นะคะ เลขปลดหนี้นะดูแต่ล่างไปก่อนนะคะ49ถ้าเป็นของวุฒินันนะคะหรือคุณไก่นะคะ บนนะคะจะวิ่ง1ถ้าเป็นล่างจะวิ่ง8นะคะ614นะคะมี83 85 64 65 59 35 14 16แล้วก็15ชุด2ตัวค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะคะของแอดไก่นะคะเจ้าพายุ อันนี้นะคะฟังดีๆเลย อันนี้นะโดนนะคะผมโดนจนแบบเจ้ามือส่งมากวนนะคะหลายวันเลยคือส่ง หมายถึงว่าส่งข้อความส่งอะไรเงี้ยมากวนเยอะเลยนะคะ กลัวหรือเปล่านะคะก็ไม่รู้นะแต่จัดให้นะคะวางให้จะมี293 593 953 933นะคะ294 594 954แล้วก็934อันนี้นะคะเอาไปไว้ก่อนนะคะ3ตัว6ชุดถ้าเป็นของแอด1บนนะคะวิ่ง8วิ่ง8นะคะ5 8 3กับ83นะคะ39ล่างถ้านะคะงวดนี้อาจารย์จอยคอกช้างนะจัดก่อนอั้นรอผลฉลากนะคะไผ่มหาหิงนะฟาดบนเลย8กับ9นะคะชุด3ตัวจัดเลย6ชุด2ตัวจะมี85 86แล้วก็89นะคะมีไม่เยอะนะชุด2ตัวตัดมา ถ้าของบายมิ้นนะคะก็จะมีเด่นนะคะ9กับ8เนาะ ตัวเด่นนะคะ ถ้าตัวเน้นนะคะ2ตัวจะมี97กับ87ถ้าชุด3ตัว4ชุดเลยนะคะเพื่อนๆชอบให้จัดถ้าเป็นเลขลับนะคะ รับเฉพาะสายทหารนะชุด3ตัวนะคะ บนนะคะวิ่ง9 4 5 9 4 8 9ถ้าเป็นชุด2ตัวตัดออกมาเลยนะคะจะมี59 89 29แล้วก็49นะคะงวดที่แล้วนะเข้าเลขวิ่งงวดนี้จะเข้าชุดไหนก็ลุ้นต่อถ้าเป็นเลขคนใน ถ้าเลขคนในนะคะ ดูสถิติก็เข้าค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะคะ งวดนี้นะคะเลขคนในจัดให้ที่738 307แล้วก็159นะ380759แล้วก็75นะคะ ซื้อหวยยังโยมนะคะ ให้มาจะเป็นชุด3ตัว385 859 2ตัวนะคะ8559แล้วก็94 3ตัว2ตัวก็จัดได้ก็จัดไปก่อนนะคะ ต่อมา ชุดนี้นะคะแอนน้อยเนาะจัดให้ถ้าเน้นๆหนักๆ 99% เลย409นะคะทดลองออกเนาะ ถ้าเน้น 50% 479 กันนะคะ40ขออภัยค่ะ902แล้วก็907นี่ลอง 80% อันนี้นะคะแนวทางนี้ดูเอาไว้นะคะ ถ้าเป็นชุด2ตัวบนจะเน้น52 53 72 73แล้วก็75ถ้าเป็น3ตัวบนโต๊ดนะ เน้นเลยตัวเลขที่วงกลมนะคะ3ตัวก็ดูทั้งหมดเลยแล้วกันนะคะ6ชุดถ้า2ตัวล่างนะคะจะมี60 68 69 50แล้วก็59นะคะ ต่อมารัฐบาลไทย3ตัวตรงๆ1เมษา ให้มาจะมี257 258นะคะแล้วก็259 287 582แล้วก็583อันนี้ลองลุ้นดูนะคะ ต่อมาเน้นนะคะวิ่งบน6ล่าง3 6กับ3นะถ้าชุด3ตัว6 3 8 1 7 9ขอขอบคุณนะคะก็ลองลุ้นถ้าเป็นของอาจารย์คมนะคะ เขาค่อนข้างที่จะบ่อยมากนะคะชุด3ตัว งวดนี้ตามต่อที่539 538แล้วก็527นะคะ59 53 58 39 83 27นะคะ ตัวการที่37นะชุด2ตัวเนี้ยบนล่างนะคะ ต่อมา มาดูแนวทางนี้นะ รวมยอดมาเลยอ่ะเยอะเลยนะคะไม่รู้ว่าแทงเท่าไหร่ดีนะคะ59 90นะคะ09 95นะคู่โต๊ดด้วย ต่อมานะคะงวดวันที่1มีนานะคะ07จัดไปนะคะ16มีนา03งวดนี้1เมษา09 0จะมาอีกไหมก็ต้องลุ้นนะคะ แนวทางรัฐบาลงวดนี้นะคะเด่น7กับ5ถ้าชุด2ตัวนะ27 37 47แล้วก็87ถ้า5นะคะจะมี53 6 56แล้วก็58 59 2ตัวนะคะ3ตัวก็3 5 7 5 6นะคะ มาดูนะคะป้าม่วงชุดนี้นะของปลอมนะคะเอาจะเอามาแจ้ง FC ไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆดูนะคะ อันเนี้ยบอกว่าเราเป็นญาติกันนะคะกับป้าม่วงก็ดูไว้นะแต่ว่าชุดนี้เป็นของปลอม อันนี้นะคะจะเป็นของจริงนะคะของป้าม่วงเนาะ ก็เป็นป้าม่วงนั่นแหละนะคะกับแอตตีนะคือ เป็นคำแนะนำของป้าม่วงกับแอตตีนะคะ468 068 668นะคะถ้าชุด2ตัวจะมี68 88แล้วก็64นะคะอันนี้ใครชอบก็ให้ลองจัดดูนะคะ ต่อมาของจะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับ ท้าวสุรนารีนะคะ งวดนี้นะคะรอบนี้ครบรอบ196ปีถ้าชุด2ตัวจะมี2332นั่นก็คือวันที่23มีนานะคะแล้วก็96ก็อย่าลืม69ถ้าเป็นของแอดบรรจงมากับนะคะแคปเอาไปรวยนะ บนเด่น9 925ล่างเด่น9เหมือนกันนะคะ95 96แล้วก็ตัวกันที่98นะคะอันนี้จะเป็น แอดบรรจงซึ่งก็ให้มาค่อนข้างที่จะเข้าบ่อยนะคะเดี๋ยวยังไงถ้าใครชอบก็ให้จัดถ้าใครขัดก็ให้ผ่านนะคะแนวทางสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าจะชอบเลขไหนกันด้วย
เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับแนวทางในวันนี้เนาะใครที่ดูไปแล้วนะคะก็เอาไปเสี่ยงโชคกันนะคะพี่โยมเงยหน้าหน่อยครับ เป็นดื้อๆนะคะยังไงนะคะวันนี้ขอให้เฮงๆนะคะให้ FC ทุกคนเลยเฮงๆรวยๆนะคะในงวดวันที่1เมษายนเนาะใครที่อยากกลับบ้านให้ดูแลตัวเองด้วยนะคะโควิดมาเยอะมากเลยช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะไปทางไหนนะคะให้ระมัดระวังเนาะใส่แมสกันด้วยละกัน ยังไงนะคะตัวเลขที่จ๋าชอบนะคะที่ชอบแล้วก็ยังฝากเอาไว้นะคะนั่นก็คือ9395นะคะอันนี้ตัวจับเนาะส่วนชุด3ตัวนะคะ จ๋าก็ยังคง ชอบอยู่เนาะ9 0 0 0 39นะคะอันนี้ยังชอบอยู่เลยนะคะ039เนาะยังไงก็ขอให้เฮงๆแล้วกันถ้ามีตัวเลขอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจ๋าจะแจ้งแล้วก็เดี๋ยวรอชุดจับกับสรุปโค้งสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ